วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นางเมธินีชโลธร ประธานศาลฎีกา นำผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่ เจ็ดสิบสอง จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในโอกาสนี้ นายพงษ์เดชาวานิชกิติกูล เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม นางกรกัญญาสุวรรณพานิช เลขาธิการประธานศาลฎีกา และนายพีน พงษ์สันติ เลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราโชวาท แก่ผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่ เจ็ดสิบสอง เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
การที่ผู้พิพากษาประจำศาล ได้มาให้คำสัตย์ปฏิญาณ ก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่เป็นครั้งแรกนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการเตือนใจ ตัวเอง ว่าบัดนี้ จะปฏิบัติงานเป็นผู้พิพากษา อันเป็นตำแหน่งหน้าที่สำคัญ ที่จะอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประเทศชาติและประชาชน ในการอำนวยความยุติธรรมนั้น มีข้อควรคำนึงอยู่ว่า กฎหมายเป็นเครื่องมือสำคัญ สำหรับรักษาความยุติธรรม ก็จริง แต่เมื่อจะนำมาใช้ ต้องอาศัยดุลพินิจที่ถูกต้อง ด้วย ผู้พิพากษาจึงต้องใช้ ดุลพินิจอย่างรอบคอบและรอบด้าน และวินิจฉัย ตัดสินให้ถูกต้องชอบธรรม ตามตัวบทกฎหมาย ตามศีลธรรม และตามความเป็นจริง หากท่านทั้งหลาย จะได้คำนึงถึงเรื่องนี้ และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ให้สำเร็จผล ตามที่ได้ปฏิญาณไว้ ก็จะสามารถ สร้างสรรค์จรรโลงความยุติธรรม ให้เป็นที่ศรัทธาเชื่อถือของประชาชนได้อย่างแท้จริง